โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา เริ่มสวดตั้งแต่พรุ่งนี้ บทสวดมนต์ตอนตื่นนอน สวดทุกวันตอนตื่นนอน จะเกิดสิ่งดีๆกับตัวเรา คิดทำการสิ่งใดไหลลื่นไม่ติดขัด กราบหมอน5 ครั้ง กราบครั้งที่1กราบพระพุทธ กราบครั้งที่2กราบพระธรรม กราบครั้งที่3กราบพระสงฆ์ กราบครั้งที่4กราบพ่อแม่ กราบครั้งที่5กราบครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเบิกฟ้า นะเบิกธรณี นะเบิกคงคา นะเบิกดวงมหาราช นะเบิกสามภพ ข้าพเจ้าขอบรรจบรวมเป็นหนึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าทำการสิ่งใด จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขาดสิ้นซึ่งอุปสรรคทั้งปวง วันนี้ข้าพเจ้าจะรับพลังดี มั่งมีสีสุข โชคลาภการงาน พุ่งขึ้นที่สูง จากนี้และตลอดไป ทำแบบนี้ทุกวันจะกลายเป็นตบะเตชะมหาฤกษ์จะทำให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเรา คิดทำการสิ่งใดไหลลื่นไม่ติดขัด ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ